อืม อืม สวัสดีค่ะ ก้อยปลาหมึกเด้อมาดิเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินแซ่บๆนำกันข้าวเหนียวติดมือหนึ่งกระสอบคือเก่า ก้อยหนวดหมึกค่ะสุกคน มามาค่ะก้อยเอง หนวดหมึกเสื่อนหนวดหมึกกล้วยมา สองถุงพูดได้ไหมนะ กินกันทั้งบ้าน อืม ออกโตพุส ลูกโดด อืม อัน มันต้องออกเปรี้ยวจังหน่อย บัดที่นี่ เราลืมซื้อบางนาว เดี๋ยวไปขอข้างบ้านเพิ่นเอา <coughs> มิ้นค่ะ อืม แซ่บเนาะ ได้กินเบิดบ้านเด้อคน ไม่กินหมดบ้านนะ อืม พอบ้านกับลูกๆกินอยู่หลังบ้านค่ะ กินอยู่ในครัว เพิ่นบ่ต้องการออกสื่อนะคะ อืม ใส่แล้วเนี่ย เลิศอยู่เด้อ เฮ็ดกันบ่เผ็ดแห้ง ลูกพากันบ่กินเผ็ด ตัวของก็กัดลูกโดดเอา อืม แซ่บ แซ่บหลาย กินหยังก็แซ่บ บ่มีว่ากินหยังบ่แซ่บเนาะ อืม กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็แซ่บ อืม มันอยากกินกับข้าว หอม หอมแดง กระเทียม ขาดไม่ได้เลย พอดีไหมเฟรม เฟรม ลูกสาวกับหมูเพิ่นกินอยู่ใน ในครัวกับพ่อบ้าน น้องเฟอร์นี่เราลวกลวกเป็นลวกจิ้มให้เพิ่นให้เพิ่นค่ะ อืม อืม ทำทาน ใส่ส่วนมาดิ รสใส่มือมาได้คือเขา มันเป็นหนวดหมึกอัน หนวดหมึกกล้วยไหม แล้วก็ เอามาลวก สั่งผู้ปกครองเพิ่นมาสองถุง อัน ผู้ปกครองของมันหมู่น้องเป้ ว่ามันสิได้บ่หลาย หลายมากเลยเยอะเยอะมาก อืม เฟ่ เฟ่ เอากล่องพริกมาให้แม่หน่อยในตู้เย็นอะ กล่องเล็กนะ <coughs> เดี๋ยวจะสั่งมาอีกเอามาตำเนาะ อืม เริ่มอืมมาละขี้นก ทุกคน มิ่นเหมือนบัง พอดีไหม
ลวก
หืม
ไข่ลวกคนละแผงใช่ไหมของของแม่
อืม พอดีป่ะ ฮะ เติมน้ำเปล่า <coughs> แสดงว่ากินนัว <laughs> แต่ว่าเผ็ดพอดีใช่ไหม มันขาดเปรี้ยวแม่ว่า แม่ลืมซื้อมะนาว น้องเฟ่ว่าจืดไปสั่น <laughs> ถึงเป็นลวกจิ้มกระแซ่บ เนาะ อืม ลงทะเลมาเลย หนวดหมึกจุกๆเลย อืม เป็นไงคะ ฮะ
หนาว
นะ ไม่ไข้เขาบอก กินหรือยัง ฮะ
มันเยอะเกินไป
กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ เก็บไว้ เดี๋ยวให้กินยานะ
ข้าวด้วยเร็วกว่ามั้ง
หืม
ข้าวด้วย แต่ก็กินหมึก
อืมกินได้
น่ากินนมก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อย
ฟังมันมองไม่เห็น
หืม
มันไม่เห็นนะ
ลุกขึ้นเลยบอกแม่จอย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคน อืมตัวอุ่นเดี๋ยวแม่ให้กินยา อืม
ทำไมมีตัง
อืม ห่อน กินไม่หมดไปใส่ตู้นะ
ครับ หนูกินน้ำได้
อือฮึ ห่อน อืม อืม
มันเจ็บคอ
อืม
มันเจ็บคอ
เจ็บคอ เผ็ด กระเทียมกัดลิ้นอ๋อน้ำตาแตกเลยค่ะ โอ้ กระเทียมไปกีบหนึ่งไหม เจ็บคอเออเจ็บลิ้นเลย น้ำตาแตกเลย
เออพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหม
ดูก่อนว่า ไข้ลดไหม
แม่เมื่อคืนหนูตัวลายเหรอ
ฮะ
เมื่อคืนหนูตัวลายเหรอ
ค่ะ